เดี๋ยวเรานะคะจะมาสัมภาษณ์น้องๆ นี่อันนี้ชื่อกลุ่มอะไรคะ
เรียว
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันใครเป็นแม่ยกใครเป็นแม่ยก แม่ยกคะทำไมถึงชอบ VRZO
ก็เพราะว่าพี่เขาคอยสร้างเสียงหัวเราะให้กับกลุ่มพวกหนู แล้วก็ คอยอยู่เป็นกำลังใจ เป็นแรงผลักดัน รวมถึงเหมือนเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งของกลุ่มพวกหนูค่ะ
แล้วชอบใครใน VRZO คะ
ชอบใครใน VRZO อันที่จริงหนูก็ชอบทุกคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง แต่ถ้าเป็นพิเศษก็น่าจะเป็น ซ้อกับพี่เบสค่ะ
ค่ะทำไมถึงต้องเป็นสองคนนี้เอ่ยพี่ขอถามหน่อยได้ไหม
ซ้อเป็นครั้ง จะพูดยังไงดีตอนที่หนูไปหาครั้งแรกเหมือนซ้อเขา ไปหาแล้วแบบเหมือนแบบเรารู้จักกันมาตั้งนาน friendly มากใช่ค่ะ แล้วพี่เบสก็ด้วยอะไรเงี้ยแล้วคือพี่ๆทั้งสองก็เรียกหนูฉายาตั้งฉายาให้หนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายเนี้ยเรามา VRZO พี่ขอสามคำให้ VRZO หรือว่าคนที่หนูชอบได้ไหมคะ
Forever ค่ะ
Forever โอเคขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพลอยค่ะ
ค่ะพลอยคะทำไมถึงชอบ VRZO คะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ หนูชอบใครใน VRZO เอ่ย
พี่ทับทิมค่ะ
เออทำไมถึงต้องเป็นพี่ทับทิมเอ่ย
น่ารักค่ะ
น่ารักกุ้งกิ้ง แค่นี้
แค่นี้ค่ะ
พี่ขอสามคำให้ VRZO ค่ะ
มาริกา
เหมือนเดิม <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครค่ะ น้ำชาคะทำไมถึงชอบ VRZO คะ
เพราะว่าสนุกค่ะ ดูแล้วทำให้คลายเครียดอะค่ะ แบบมันมีมุกขำๆให้เราขำตลอดค่ะ ไม่ทำให้เครียด แล้วก็เวลาดูอย่างเงี้ย เวลาเราเหงา มันก็เหมือนมีเพื่อนมาอยู่กับเราอะค่ะ
แล้วชอบใครใน VRZO เอ่ย
ชอบพี่หลุยค่ะ
ชอบพี่หลุยเหรอทำไมอ่ะ
พี่หลุยเขาน่ารักเขาเถื่อนเขากวน กวนทีนเขา
อ๋อโอเคกวนกวนเนี่ยคือ กวนเด็กวัยรุ่น
อ่าค่ะใช่ค่ะ คือเขาน่ารักค่ะ ก็แบบเขาเป็นตัวของตัวเองค่ะ เขาไม่เฟกไม่อะไรเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ขอสามคำให้ VRZO ได้ไหมคะ ให้พี่หลุยกับ VRZO อ่ะ
อ๋อ จุ๊บพี่หลุยค่ะ
พี่หลุยโอเคขอบคุณค่ะ
ชื่อเมย์ค่ะ
ค่ะ เมย์คะทำไมถึงชอบ VRZO เอ่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วชอบใครใน VRZO คะ
พี่เต้เฮียเคแล้วก็พี่จูเนียร์
ทำไมถึงต้องเป็นสามคนนี้
ก็พี่เต้เขาเป็นตากล้องคนแรกที่หนูดูแล้วหนูติดตามเขาเขาเป็นไอดอล ก็เฮียเคเขาก็นิสัยคล้ายๆหนู
ค่ะ
ตีนปากมาอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
อ๋อ โอเค
แล้วก็พี่จูเนียร์ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงชอบ
<laughs> ค่ะพี่ขอสามคำให้ VRZO หรือว่าพี่ๆสามคนนี้แต่ไม่เอาเคเต้เนี่ยไม่เอานะ
ชอบตากล้องค่ะ
ชอบโอเคค่ะขอบคุณค่ะ VRZO คะ
เพราะว่าดูแล้วมันมีสาระค่ะ ดูแล้วมีความสุข แล้วก็พี่ๆเขาคอยให้กำลังใจตลอดค่ะ ก็รู้สึกแบบว่า เหมือนมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
แล้วชอบใครใน VRZO เอ่ย
พี่เคค่ะ
ทำไมต้องเป็นพี่เคคะลูก
พี่เคเขาดู friendly อะค่ะ ดูกวนกวน
กวนวัยรุ่น
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็น่ารัก
แล้วเนี่ยเป็นแฟนคลับพี่เคตัวยงเลย ฉายาพี่เคคืออะไรคะ
เคหนวดแมวค่ะ
เคหนวดแมวอะไร
หมาตายควายตะลึงตึงโป๊ะด้วยค่ะ
เคหนวด สุดหล่อไหมคะ
พี่เคหนวดแมวสุดหล่อหมาตายควายตะลึงตึงโป๊ะค่ะ
ตึงโป๊ะเลยพี่ขอสามคำให้ VRZO หรือไม่ก็พี่เคค่ะ
สำราญมากค่ะ
แล้วมาโอเคค่ะขอบคุณค่ะ น้องจูนคะทำไมถึงชอบ VRZO คะ
เพราะว่าอย่างที่รู้นะคะ ก็สนุกได้ความรู้ได้สาระ ทำให้เรามีความสุขค่ะ
อืม อ่าแล้วหนูชอบใครใน VRZO เอ่ย
ชอบพี่เต้กับพี่เคค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นสองคนนี้คะ
ก็ <laughs> ก็น่ารัก
ค่ะ พี่ขอสามคำให้พี่เต้กับพี่เคหรือ VRZO ได้ไหมคะ
VRZO ค่ะ
เออ VRZO ค่ะ VRZO โอเคขอบคุณค่ะ
นี่เอ๊ะเอาคำว่าค่ะออกไปสิ
มา VRZO โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนก่อนอื่นขอถามก่อนแล้วตากล้องจะเล็งทำไมอย่างนี้ อ๋อต้องถือต้องถือต้องถือต้องเล็งนึกว่าถ่ายรูปตลอดไง
ใช่แต่ก็กำลัง อ๋อ
จังอ่ะ
อืมอ่ะพี่ทับทิมคะพี่ทับทิมรู้สึกยังไงบ้างที่มีน้องๆเนี่ยมาคอยให้กำลังใจและคอยติดตามเรา
รู้สึกดี รู้สึกดีแน่นอน เพราะว่าคือไม่ว่าชีวิตจะผ่านเรื่องดีหรือไม่ดีเนี่ยน้องๆก็จะให้กำลังใจตลอด เหมือนกับคนในครอบครัวเนาะใช่ไหมเค อืม เย่จิกกะดาว
เย้
จิกกะดาวโยแฟนคลับโย ประมาณนั้น
ค่ะอ่ะ
ความรู้สึก
แล้วพี่เคล่ะคะรู้สึกยังไง
รู้สึกดีครับได้กินขนมตลอดครับ อิ่มอิ่มมากแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆนะที่เขามาให้กำลังใจถึงที่นี่เพราะว่า ถือว่าเป็นส่วนน้อยเพราะว่าส่วนมากก็ไม่อะไรหรอกอันนี้คือส่วนน้อยและเป็นที่พักพิงให้กำลังใจสำหรับเราคอยผลักดันเรา เยอะอะคือเป็นกำลังใจหลักเลยแหละ
ใช่ เพราะว่าคนที่เขาแคร์เราและรักเราจริงๆอ่ะเขาก็จะพยายามมาให้กำลังใจแบบ อย่างเงี้ย
อืม
ตัวต่อตัวเนาะเจอกันใช่ไหม ใช่ไหมถึง
ไหนไหนพี่ขอเสียงให้ VRZO หน่อย
คนละทางคนละทิศคนละทางเลยไปกันมั่วหมด
แมว
อ่า
พี่คะอันนี้คือหนึ่งช่วงของ URU เป็นช่วงตอน What the Success หนูขอให้พี่ทั้งสองเนี่ย ให้กำลังใจน้องๆที่กำลังจะริเริ่มที่จะทำอะไรแต่สิ่งดีขอพี่ทับทิมก่อน
ก็อยากให้น้องๆเริ่มที่จะกล้าทำนะคะ แล้วก็ขอบคุณก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องๆก่อนที่ให้เป็นตัวแทนของ What the Success ก็คือผู้ที่ประสบความสำเร็จแต่ที่เชื่อว่ามันคือความสำเร็จในขั้นหนึ่ง เรายังมีความสำเร็จในขั้นต่อๆไปที่เราต้อง เขาเรียกว่าเหมือนเก็บ quest อะเราต้องไปทำให้ได้นะคะ ก็เหมือนน้องๆเหมือนกันน้องๆก็มีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่ต้องทำนะคะ ก็อยากให้น้องๆเริ่มที่จะกล้าทำแล้วก็มั่นใจในตัวเองเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำสิ่งที่ดียังไงก็จะมีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นกับน้องๆแน่นอน
ค่ะขอบคุณพี่ทับทิมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ต้องมาทำ quest นี่ต้องคุยกับ NPC ด้วยเลยป่ะ
ค่ะพี่เคมั่ง
คุย
NPC ต้องรอให้ขอ quest นี้ไปทำ quest นี้ไปเก็บเห็ด5อันเพื่อมาแลกกับของสิ่งนี้
ใช่ ถูก
นี่ไงอ่ะเห็ดหนูให้เห็ดเลย
เออนี่เห็ดเหรอ แม่งเหมือนกระจิ๋วอะ กระจิ๋วขึ้นลา
อยากให้กำลังใจน้องๆที่กำลังจะริเริ่มทำในสิ่งดี
อ๋อก็อย่างแรกคิดก่อนว่าสิ่งที่ทำเนี่ยอนาคตอ่ะมันจะเดือดร้อนใครหรือเปล่า
ๆค่ะ
แล้วสิ่งที่จะทำเนี่ยมันเดือดร้อนตัวเราเองหรือเปล่า สิ่งต่อไปที่เราคิดไปก่อนหน้าเป็นที่เป็นอนาคตอ่ะไม่ต้องไปคิดถึงมันมากเอาแค่พอแบบปะปลาย สิ่งแรกที่ยากอ่ะคือก้าวเราถ้าเรากล้าเดินก้าวแรกนะก้าวต่อไปก็เดินได้เดินได้เดินได้ เราแค่กล้าเดินก็ออกไปอ่ะแล้วก็ดูว่ามันจะลำบากแค่ไหนเราไม่สนใจอยู่แล้ว
หล่อเลยอ่ะ
ขนลุกปวดขี้ฮะปวดขี้ปวดขี้
อันนี้นะคะคือตัวแทนของสาวป๊อป VRZO แล้วก็หนุ่มฮอตพี่เคเนี่ยมีแฟนคลับข้ามประเทศใช่ไหมคะประเทศ
ใช่
ไม่ใช่เหรอ
สระบุรี
อ๋อ บ้านกูเอง
ส่วนพี่พิมก็ข้ามโลก
ข้ามประเทศเช่น
โลกมนุษย์กับโลกอะไร
โอ้ ลึกอ่ะลึกโลก
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้องๆค่ะ
ค่ะ
U
U R U เอ๊ะเอ๊ะแต่
U R U
ค่ะ
U
U R U เอ๊ะ เอ๊ะแต่
U U R U I R I I M I
I M I U R U โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
U R U ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับหนึ่งช่วงพิเศษของรายการ URU และช่วง What the Success เราได้ฟังความคิดเห็นจากน้องๆไปแล้ว แล้วก็เราได้ฟัง คำสัมภาษณ์จากพี่เคและพี่ทับทิมไปแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่สายนะคะ หากคุณคิดที่จะริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ ที่เป็นสิ่งดีต่อตัวคุณเองและคนรอบข้าง ขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะคะ วันนี้ที่ให้ความร่วมมือขอบคุณค่ะ หวังว่าเราจะเจอกันอีกในไม่ช้าค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย <laughs> แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจะสัมภาษณ์เรื่องอะไร หรือว่าเราจะไปสัมภาษณ์ที่ไหน หรือว่าจะเป็นหัวข้ออะไร ติดตามชมกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
別れ話です。でも今回はどこか違うんです。いつもの忍法記憶喪失もなぜか今回は聞かないんです。もうやだって思っていたんなら、それでも僕はいけどさよならって言ったのは君なのになんで泣いたの Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. If that answer is no, what should I do? Should I cry, should I die, or go crazy and then fight? Better yet, should I kiss myself, don't mind?